สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพฤษภหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนวันยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกันเลยความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นไงกันบ้างเนาะ ใครที่เปิดคลิปนี้มาดูในช่วงเดือนเมษายน ก็สามารถดูคลิปนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนยาวจนถึงเดือนพฤษภาคมได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเปิดมาในช่วงเดือนพฤษภาคมก็ดูยาวๆได้ทั้งเดือนเลยเช่นกันนะ โอเคก่อนที่จะไปดูไพ่อัปเดตดวงดาวหน่อยไหม เพราะว่าราศีพฤษภถือเป็นราศีที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ หลังจากนี้เหมือนพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสักทีนะ อัปเดตดวงดาวหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าถ้าตามศาสตร์ไทยก็ดีนะคะ ตามศาสตร์ตะวันตกก็ดีเช่นกัน ศาสตร์ไทยวันที่ 30 เมษาก็คือจะมีดาวพฤหัสย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีของคุณนะคะใครที่ศาสตร์ไทยอยู่พฤษภก็ยินดีด้วยนะ หรือถ้าใครที่ศาสตร์ไทยอยู่ตะวันตกเดี๋ยวดูแล้วกันว่าตะวันตกได้รับอิทธิพลอะไรบ้าง เดี๋ยววันจะดูในส่วนของตะวันตกให้เนาะ แต่ว่าอัปเดตของศาสตร์ไทยก่อนนะคะ ศาสตร์ไทยราศีพฤษภได้รับอิทธิพลที่ดีในเรื่องของตัวตนตัวเองนะ ก็จะดีรอบด้านครอบจักรวาลไปเลยนะคะ ในทุกๆเรื่องจะเป็นช่วงเวลาที่เราฉายแสงตัวเองออกมาได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะทำอะไร อยากจะไปทางไหนวางแผนอะไรก็เอาให้เต็มที่เลยในช่วง1ปีนี้นะคะ ในส่วนของศาสตร์ไทยนะ ทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของศาสตร์ตะวันตกกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน ส่งผลที่ดีกับชาวราศีพฤษภมากๆในเรื่องของการเงินเนาะ ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนประมาณเดือนหน้านะคะ ประมาณปลายเดือนหน้าวันที่ 26 ก็จะส่งผลที่ดีกับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านในเรื่องของการเงินเนาะ ใครที่อยากจะลงทุนอยากจะหารายได้เพิ่มหรือมองหาคนที่สนับสนุนอาจจะเป็นในช่วงนั้นนะคะ ในช่วง1ปีตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภายาวถึงอีกปีนึงอ่ะก็จะเป็นถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการเงินเนาะ ทีนี้พอศาสตร์ไทยกับศาสตร์ตะวันตกมาเจอกัน ก็คือศาสตร์ไทยดีในเรื่องของตัวเราศาสตร์ตะวันตกดีในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นก็โชคดี2เด้งเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรไม่ว่าจะเป็นตัวเราเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็เอาให้รอบคอบแล้วก็อยากจะลงทุนอะไรก็เอาให้เต็มที่เลยนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดแล้วนะคะ อะไรที่เคยหมองไหม้ในช่วงที่ผ่านมาก็ปล่อยวางไปเนาะหลังจากนี้ก็เปิดรับพลังงานดีๆแล้วกันนะจ๊ะ โอเค มาอัปเดตเรื่องไพ่กันค่ะ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ หลายท่านในช่วงนี้ดูจะมีความนิ่งมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ย อาจจะอยู่ในจุดที่เราไม่อยากจะออกตัวแรงหรือว่าทำอะไรแล้วไหมอ่ะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะให้ดูหน้าไพ่ เหมือนอยากจะอยู่ในที่ของตัวเองมากกว่านะคะแล้วก็กอบเก็บทุกอย่างที่ตัวเองมีไม่อยากจะสูญเสียอะไรไปทั้งนั้นเนาะแต่ทีนี้หลายท่านอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ที่ยังกักกันไว้อาจจะเป็นเราที่กักเขาหรืออาจจะเป็นเขาที่กักเราก็ได้นะคะโอเคทีนี้มาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Strength นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หลายท่านอาจจะพบเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเนาะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติศาสนาวัฒนธรรมอารมณ์อายุภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่างแต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีเหมือนยังมีแรงอยู่ซึ่งกันและกันหลายท่านในช่วงนี้อาจจะพยายามหาวิธีในการรับมือกับใครบางคนคนที่คุณยังมีความผูกพันอยู่นะ อาจจะเป็นการที่เราพยายามรับมือในจุดที่เราไม่ต้องสูญเสียอะไรมากแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเต็มที่แล้วก็ได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่5ดาบบางท่านถ้าเคยทุ่มเทอย่างหนักในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนาะ ถ้ายังไม่เห็นคุณงามความดีกันถ้ายังไม่เห็นคุณค่ากันก็คงจะต้องพอแค่นี้นะคะคงจะทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะอย่างที่หวานบอกแหละว่าไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่สี่เหรียญคุณอาจจะอยาก เรียกร้องสิทธิของคุณมากขึ้นก็ได้เหมือนเราเองก็ไม่อยากจะสูญเสียอะไรแล้วเราอยากจะมีในส่วนที่เราควรจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่ายังอยากมีคนคนนี้อยู่ไหมก็คงยังอยากมีอยู่นะคะหรือไม่บางท่านถ้าเกิดว่าเป็นเขาที่พยายามทำทุกอย่างให้กับเราแล้วช่วงนี้เขาถอยไปเขาหายไปเขาเงียบไปเลย ก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะรู้สึกงงเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลยทำไมถึงไม่มาคุยกันทำไมถึงไม่อธิบายอะไรนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนเราเองก็อยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต อยากจะทำทุกวิถีทางที่ให้เขายังเป็นของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น Strength เอ่ย The Fool นะคะในช่วงที่ผ่านมาเหมือนล่องลอยหรือเปล่าเอ่ยชีวิต หลายท่านคือหนึ่งอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะหรือความสัมพันธ์ที่ยังมองไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่นะคะในช่วงที่ผ่านมาไม่รู้มันจะเป็นยังไงจะไปทางไหนหรือคุณอาจจะไม่กล้าที่จะคาดหวังหรือยึดติดกับใครก็ได้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจก็ไปต่อแต่ถ้าไม่โอเคก็คงจะพออยู่แค่นั้นเนาะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภเหมือนอยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะอยากไปไหนก็ไปอยากคุยกับใครก็คุยอยากกินอะไรก็กินคืออะไรที่สบายใจทำหมดเลยนะเป็นไปได้เหมือนกัน มีไพ่อัศวินไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู2เหรียญ แล้วก็9ดาบนะคะหวานมองว่าส่วนลึกในจิตใจของคุณในตอนนี้น่าจะยังรู้สึกมี passion กับใครสักคนหนึ่งอยู่เนาะน่าจะยังมีแรงปรารถนาที่อยากจะไปพบไปเจอหรือว่าไปเอาความสัมพันธ์นี้กลับมาอยู่นะคะอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาก็อาจจะเหมือนคนที่ไปไปกลับกลับหรือบางทีก็อาจจะยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ก็ได้แต่ว่าในช่วงนี้เขาอาจจะมีความเครียดอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ อาจจะมีความเครียดในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะต้องบริหารจัดการหรือว่าควบคุมสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เขาดูไม่ค่อยมาสนใจคุณเท่าที่ควรจะเป็นในช่วงนี้นะคะขอหนึ่งไม้ให้ Strength หน่อย Strength คืออะไรเอ่ย สามเหรียญหลายท่านพยายามจะหาวิธีพูดคุยนะเพื่อที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันมาพอสมควรแล้วเนาะอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีความน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกัน จริงๆแล้วเหมือนคุณยังมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะยังมีความจริงจังมีความหนักแน่นมีความมั่นคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าส่วนลึกในจิตใจจะยังมีความสับสนอยู่ก็เถอะขอหนึ่งใบให้ The Fool ค่ะ The Fool คืออะไรเอ่ย หวานพยายามจะไม่เปิดแอร์นะแต่ว่าบางทีมันก็ร้อนนะคะเพราะว่ามันเปิดไฟด้วย เปิดแอร์แล้วหวานก็จะพูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะมันจะติดติดดับดับเนาะถ้าเสียงมันขาดหายไม่ได้เป็นที่กล้องหรือสัญญาณนะคะเป็นที่ตัวหวานเองเนี่ยแหละเพราะว่าหวานเพิ่งจะฟื้นไข้มาแล้วเสียงมันก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ The Moon บางท่านอาจจะคุยชาวราศีมีนลัคนามีน บางท่านถ้าอยู่ห่างไกลระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราที่อ่านอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ออกไกลก็เหมือนไกลเหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกที หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความกลัวเกิดขึ้นนะคะเหมือนเราแบกอะไรอย่างหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเราเองที่เรารู้สึกแต่ว่าเราไม่พูดออกมาก็ได้เนาะ มันเหมือนเราวังวนของเรามันมีความวิตกกังวลมีความหนักใจอยู่ในนั้นนะคะสุดท้ายแล้วเราก็เลยไม่อยากจะแบกก็เลยเลือกที่จะเป็น The Fool ปล่อยมันเป็นหมดเลยนะคะเป็นไปได้เนาะทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็ได้ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่เหรียญนะ สี่เหรียญเหมือนกันเลยนะคะแสดงว่าเขาในช่วงนี้ก็อยู่ในจุดที่เขาเองก็อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองเหมือนกันเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อ่านกันและกันไม่ออกนะคะเราก็คีปลุกของเราเขาก็คีปลุกของเขาต่างคนต่างกักอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ The Moon นะคะบางท่านอาจจะคุยชาวราศีมีนลัคนามีนเขาในตอนนี้มีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะและมีไพ่2เหรียญนะคะ2เหรียญ2เหรียญ น่าจะเป็นเขาแหละในช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะแล้วเขาก็พยายามที่จะประคับประคองหรือแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะขอหนึ่งใบให้ The Moon ค่ะ The Moon กังวลอะไรเอ่ย Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู1เหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันนะคะ4เหรียญ กลัวความสัมพันธ์ที่มันไปแล้วมันจะไม่กลับมา กลัวความสัมพันธ์ที่เงียบแล้วมันจะเงียบไปเลยนะคะ จริงๆเหมือนอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไม่อยากจะสูญเสียอะไรไปเลยในตอนนี้ แต่ก็กลัวกลัวนะคะ กลัวว่าจะต้องสูญเสียไปจริงๆ ส่วนลึกในใจยังมีความคาดหวังอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีช่องว่าง มีระยะห่าง มีความไม่เข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่อยากจะสูญเสียไปเนาะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบ ทำไมเป็น The Moon เอ่ย หลายท่านอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พักในที่นี้อาจจะพักหลายเดือนแล้วด้วยนะ เหมือนต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็เงียบๆนะคะ คือบางท่านถ้าคบกันสานความสัมพันธ์กันก็ไม่ได้เลิกรานะ แต่มันเหมือนแบบมันมีช่องว่างเกิดขึ้นอะ คุยเหมือนไม่ได้คุย เจอเหมือนไม่ได้เจอนะคะ คิงถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาพยายามหันหลังให้กับความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วก็ลองไปทำอย่างอื่น อาจจะเป็นการไปพูดไปคุยไปทำความรู้จักกับคนอื่นๆ หรือไปสนใจสิ่งอื่นก็ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา อาจจะเป็นการพยายามบริหารเสน่ห์ของตัวเองก็ได้เนาะ มีไพ่ The Star นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานวงการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงนะคะ 1เหรียญ Judgment นะคะ หวานมองว่าส่วนลึกในจิตใจของเขาเหมือนยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดอยู่นะ น่าจะยังอยู่ในช่วงเวลาของการซ่อมแซมความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าใครบางคนน่าจะอยากได้โอกาสอีกครั้ง อยากจะปลุกบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณไหม บางท่านในช่วงนี้อาจจะพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยังเดินหน้าต่อไปเนาะ เพราะว่ามันอาจจะห่างกันมาสักพักนึง หรือว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังดึงกลับมาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะลองพยายามพูดคุยทักทายหรือว่าถามไถ่นะคะ เพื่อที่จะเป็นการหันหน้าเข้าหาการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์ยังอยู่กับเราเนาะ ไพ่ถ้าสำหรับเป็นไพ่แฮงแมนหนูมองว่าเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะตัดทุกอย่างได้หรอกนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องอื่นที่เขาต้องคิดด้วยเช่นกัน หรือไม่เขาเองก็อาจจะยังมีบาดแผลในจิตใจอยู่นะคะ เป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อมนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ควีนถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันเขาเงียบไปเยอะเนาะ ช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่ไม่ค่อยพูดอะไร หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลยก็ได้นะคะ 1ถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะ 4ไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าไพ่ดีนะ แต่ยุ่งเหยิงจังเลย <laughs> สองเหรียญ จริงๆแล้วหวานมองว่าเขาเองก็ยังมีความผูกพันกับคุณมากๆนะคะ ถ้าเลือกได้ยังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ คือถ้าในช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้คุณเงียบไปเลย คุณไม่พูดอะไรเลย เหมือนคุณไม่อธิบายอะไรสักอย่างเลยอะ เขาก็คงจะว้าวุ่นใจมากๆเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเองก็จะเงียบไปเหมือนกันก็เถอะเนาะ แต่มันมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาก็มีความรู้สึกเอ่อล้นแล้วก็มากมายกับคุณนะคะ ถ้าถามว่ายังรักคุณอยู่ไหมยังรักคุณอยู่นะ ความรู้สึกก็ยังถูกปลุกขึ้นมาได้เสมอนะคะ ไม่ว่ามันจะมอดไหม้ไปนานแค่ไหน แต่ว่าถ้าจะปลุกจริงๆ ปลุกได้อยู่นะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาด้วยยังมีความจริงจังกับคุณอยู่ อาจจะคาดหวังการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือการอยู่ด้วยกันกับคุณก็ได้ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ จริง ๆ ส่วนลึกๆในใจเขายังรอคอยคุณอยู่เลยนะ อาจจะเป็นการรอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยให้กลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ ถ้ามีปัญหากันอยู่เนาะ แต่ก็น่าจะมีความยุ่งเหยิง มีความสับสนอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ควีนถือเหรียญหน่อยควีนถือเหรียญคืออะไรเอ่ย Empress โอ้8เหรียญเขาอยากเป็นตัวจริงของคุณหรือเปล่า ถ้าเขาอยากเป็นตัวจริงของคุณเคยอยากที่จะเป็นตัวจริง เป็นคนที่เปิดเผยออกหน้าออกตาหรือเป็นคนสำคัญของคุณ เคยอยากยังไงก็ยังอยากอยู่แบบนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป หรือสองถ้าเขาเคยให้ความสำคัญกับคุณมากๆ คุณเคยเป็นที่หนึ่งของเขา เคยเป็นคนสำคัญของเขา เคยเป็นยังไงก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นไพ่ The Empress ให้ดูไพ่สองใบนี้ มันมีความเชิดอยู่ในนั้นพอสมควรเลยนะ นั่นแหละ คือจริงๆแล้วหวานมองว่าสำหรับเขาแล้วคุณยังมีความสำคัญ ยังมีความเลอค่ากับเขามากๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าส่วนลึกของเขามันจะมีบาดแผล มีร่องรอย หรือมีความยุ่งเหยิงอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หรืออาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าเคยรู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกอยู่แบบนั้นนะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ มีไพ่สว่างขึ้นหน่อยเนาะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มืดๆนะคะ อาจจะต้อง เปิดไฟสักนิดนึงเนาะเพื่อให้เห็นความรู้สึกซึ่งกันและกันได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภมีไพ่ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว จริงๆเขารักคุณมากนะ บางท่านถ้าเคยรักกันมากเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ หรือบางท่านถ้าเคยคุยกันแล้วความสัมพันธ์ยังไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ มีช่วงเวลาที่เขาใจเต้นแล้วก็ใจสั่นกับคุณด้วยนะคะ คือบางท่านที่เคยคุยกันแบบลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนคบหรือไม่คบก็แล้วแต่เคยรักคุณน่ะเขาก็ยังรักอยู่นะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนาะ เขาเองก็มีความฝันและความปรารถนาในทุกๆอย่างเหมือนกันนะคะเขากำลังจะมานะอยากให้คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะมา แต่ว่าเขาก็มีความกลัวซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แต่ว่าเขาก็เหมือนไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ในความพร้อมมีความไม่พร้อมซ่อนอยู่นะคะ เขาว่าเขาไม่เคยจินตนาการอะไรที่มัน perfect เท่านี้มาก่อนเลย จริง ๆ แล้วสำหรับเขาว่าเขาน่าจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความ perfect มากๆเนอะมีไพ่ Empress ขึ้นมาอย่างที่ผมบอกแหละว่าเขามองว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยู่เหนือกว่าเขามากเกินไปก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณให้เขามันเลยทำให้เขารู้สึก กลัวต่อการที่จะยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะมันมีไพ่พร้อมที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อมอยู่ในนั้น คือมันเป็นไพ่เลข0นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขารู้สึกดีกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันเหมือนไม่รู้จะต่อยอดยังไง เหมือนอยากได้ไหมคงอยากได้ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไงต่อไปด้วยนะคะ เขาถามว่าคุณเคยเห็นเขาในเส้นทางของคุณบ้างไหม เขากลัวกับการที่เขาจะต้องพูดคุยกับคุณนะคะ จริง ๆ แล้วเขาเองก็คิดถึงคุณอยู่นะ อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้คุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า คุณทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครอบครัวของคุณจะชอบเขาไหม บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเนาะ ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขา หรือครอบครัวของเขา ครอบครัวของเรานะคะ ก็อาจจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาจะเปิดโอกาสให้ได้พูดได้คุยกันนะคะ แต่ว่า เหมือนว่าอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ จริง ๆ แล้วถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงบอกว่าเขายังรู้สึกกับคุณมาก ๆ อยู่นะคะ จากหน้าไพ่ที่เห็น อ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ห้าดาบนะคะ น่าจะมีใครบางคนรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยนะกับความสัมพันธ์นี้ ยอมแพ้ถอดใจแล้วก็ถอยไปอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ คือไม่ได้ไปแล้วไปรับหรอกเพราะเป็นไพ่สามไม้เท้าเหมือนถอยไปรออยู่ในที่ของตัวเองมากกว่าเนาะ รอคอยการกลับมาเจอกันนะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลหรือว่ารอคอยการกลับมาคืนดีกันก็ได้ถ้ามีปัญหากันอยู่ คือมันเป็นไพ่ห้าดาบแน่นอนล่ะค่ะว่ามีใครบางคนไม่ค่อย happy ในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ อาจจะรู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วว่าทำไมถึงไม่เห็นคุณงามความดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงไม่เชื่อใจกันทำไมถึง ไม่ ไว้ใจกันอะไรเงี้ยเป็นไม่ได้นะคะ Hangman สถานการณ์ยังน่าอึดอัดอยู่เลยนะ เหมือนรู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่ายังไม่สามารถจะลงมาจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาใด ๆ ได้เนาะปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะ เหมือนเรื่องที่จะแขวนตัวเองเอาไว้ มีไพ่สองเหรียญด้วยหลายท่านยังพบเจอสถานการณ์ที่ดูขึ้นขึ้นลงลงนะอาจจะมีความไปไปกลับกลับกันก็ได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่10ไม้เท้า มันยังมีความหนักอกหนักใจ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังแบกต่อเนาะอ่ะขอแนวโน้มมีค่ะเป็นยังไงเอ่ย ถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้คุยกันไหมบางท่านมีโอกาสได้คุยนะคะ สถานการณ์มีโอกาสจะดีขึ้นแต่สักพักหนึ่งมันก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ยังไว้วางใจมากไม่ได้นะคะ ยังต้องอาศัยการประคับประคองอยู่นะ5ถ้วย ยังไม่ได้ดั่งใจทั้งหมดขนาดนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีๆจะถูกลดทอนลงไปนะคะ หรือใครบางคนยังโฟกัสถึงอดีตอยู่ อาจจะเป็นอดีตของความสัมพันธ์นี้หรืออาจจะเป็นอดีตส่วนตัวของตัวเองก็ได้ แต่ว่าแน่นอนล่ะค่ะว่าพอเรา toxic มากเกินไป มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีเลยนะคะทั้งที่จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องดีๆอยู่เนาะมันมีสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้หันไปมองเลยนะคะยังอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่ผ่านพ้นแล้วก็ทำให้รู้สึกนอยด้วย โอ้โหไพ่ ไหนๆจะมาแล้วก็มาจ้ะ มีไพ่5ดาบซ้ำซ้อนเลยนะคะ2ใบเลยเพราะฉะนั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นะคะรู้สึกเหมือนฉันก็ทำดีสุดแล้วฉันก็ทำดีเหมือนกันนี่นาอะไรเงี้ยเป็นไปได้เนาะ passion และแรงเสน่หายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่นะคะแต่ก็มาพร้อมกับความหนักอกหนักใจเพราะมองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่รู้มันจะเติบโตยังไงเนาะดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากนะคะเป็นการลงทุนที่รู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่เลยนะคะรอแล้วรอเล่ากี่ปีกี่ชาติก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้รู้สึกหน่อยได้นะคะความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะมีช่องว่างซึ่งกันและกันอยู่แต่ว่าบางท่านถ้าห่างกันมันก็ยังมีความคิดถึงกันอยู่นะถ้าส่องได้ก็แอบส่องได้ส่องไม่ได้อาจจะเป็นความคิดถึงที่วนเวียนในจิตใจนะยังมี passion ซึ่งกันและกันอยู่นะคะทีนี้มันมีไพ่ The Lovers บางความสัมพันธ์ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกมันก็อาจจะยังเป็นรูปแบบนั้นอยู่นะ อาจจะเป็นอาการคนที่เราไปชอบเขาเขาก็ยังไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นหรืออาจจะเป็นคนที่เขามาชอบเราแต่เราก็ไม่ได้ชอบเขาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะยังเป็นในรูปนั้นอยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดกันไม่ได้ยังไม่เห็นไพ่ของการตัดขาดกันได้สักใบนะคะยังแบกกันอยู่เนาะแต่มีไพ่ Hermit ขึ้นมาแสดงว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่อยากจะใช้ความคิดหรือตกตะกอนกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับในคำแนะนำเป็นไพ่ Heart to Heart Conversation อาจจะต้องลองใช้ใจกับใจคุยกันเนาะบางทีถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะสื่อสารกันแล้วมันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง อาจจะลองค้นลึกๆในจิตใจนะคะว่ามันมีอะไรที่มันยังสื่อถึงกันได้บ้างหรือเปล่า หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันมืดมืดสนิทเลยแม้แต่ใจก็ไม่สว่างเลยอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะมีอคติหรือมีความ toxic อะไรบางอย่างไปครอบงำหมดเนาะเลยทำให้คนสองคนที่เคยแบบดีๆต่อกันเคยคุยกันได้ทุกเรื่องเคยมีความผูกพันมันกลายเป็นเหมือนมีอะไรบางอย่างมากั้น แล้วทำให้ไม่เข้าใจกันไปนะคะ คำแนะนำหน่อยค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความสัมพันธ์ยังคุยกันได้นะยังสามารถที่จะสื่อถึงกันได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ายังอยากที่จะสื่อถึงกันอยู่เนาะ แค่ไม่เอาอคติไปกั้นก็พอนะคะ New Love ใบแรกเลยหนึ่งคือถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันสื่อกันไม่ได้แล้วมันไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วมันซ่อมไม่ได้แล้วก็ปล่อยวางไปนะคะแล้วก็พยายาม มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วกันเนาะบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกโอเคมากกว่าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ยังทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจหรืออยากจะซ่อมอยู่ก็ลองซ่อมดูนะคะลองปรับเปลี่ยนให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกลับมาเป็นในวันที่เราได้เริ่มต้นรักกันใหม่ๆเพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นปลุกความสัมพันธ์มันขึ้นมาเนาะลองย้อนกลับไปเป็นเราในวันแรกที่เจอกับเขาแล้วก็มองว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงในวันนั้นนะคะแล้วก็ลองดูเราในวันนี้เขาในวันนี้ว่ามันต่างจากเดิมมามากแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีการอยู่ด้วยกันในแต่ละวันอาจจะทำให้หลายๆอย่างค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะมันเลยกลายเป็นฉันก็เบื่อเธอก็นายมันเบื่อไปหมดอย่างเงี้ยค่ะด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามารุมเราอ่ะมันก็ส่งผลได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะลองนึกย้อนกลับไปในช่วงแรกๆที่เจอกันอ่ะมันอาจจะทำให้รู้สึก ดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรเงี้ยมากขึ้นเนาะเหมือนซีรีส์อะ Queen of Tears อย่างเงี้ยก็แบบอยู่ด้วยกันมา 3-4 ปีแล้วก็รู้สึกเหมือนฉันก็เบื่อเธอก็นายแต่พอได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันหรือย้อนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆอย่างเงี้ยมันก็ดึงความรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาค่ะลองไปหาดูได้นะใน Netflix นะคะอันนี้แนะนำเลยสนุกมาก Soulmate นะคะนี่แหละนะ soulmate ของคุณชาวราศีพฤษภ Healing นะคะ ถ้ามีปัญหาครอบครัวอาจจะต้องซ่อมแซมสักหน่อยเนาะมีปัญหาหรือเปล่าเอ่ยครอบครัวของเราครอบครัวของเขาครอบครัวของเขากับเราครอบครัวของเรากับเขานะคะนี่ก็มีครอบครัวขึ้นมาบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีมันไม่ได้มีแค่เรากับเขาสองคนเนาะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็อาจจะต้องซ่อมแซมสักหน่อยนะคะบางทีมันอาจจะเป็นการเยียวยาซ่อมแซมความรู้สึกให้ค่อยๆดีขึ้นก็ได้อะไรที่ทำได้ก็ทำนะคะอะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไปเนาะไพ่บอกว่า let's go control issue นะคะก็ ปล่อยให้โชคชะตาเขาจัดการค่ะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางมันไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเมื่อถึงเวลาของมันเองนะคะมีไพ่ soulmate ขึ้นมาค่ะ ไพ่บอกว่านี่คือ soulmate ของคุณแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเปิดไพ่นะจะไม่ค่อยแนะนำให้คุณอ้างอิงเรื่องนี้เป็นหลักนะคะหลายคนที่มาดูไพ่ tarot แล้วแบบอยากรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นคู่เราไหมอะไรเงี้ยคือหวานจะไม่ได้รับดูเนื้อคู่ในแบบของไพ่ tarot นะเพราะว่ามันคือการเปิดไพ่มันจะแบบเปิดพรึบที่เขาเป็นคู่ของฉันเลยมันก็ง่ายไปหน่อยนะคะจริงๆการจะดูเป็นคู่กันไหมมันต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกันเอาดาวเราและดาวเขามาเทียบกันดูว่ามันมีความเป็นไปได้บ้างไหมมันมีความแมทช์กันบ้างหรือเปล่าพลังงานของเราพลังงานของเขานะคะมันเข้าขั้วกันบ้างหรือเปล่าเนาะมันเป็นการดูที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งและก็ซับซ้อนมากๆเหมือนกันในการดูเรื่องของคู่เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยแนะนำในเรื่องของไพ่แต่ถ้าใครอยากจะถามอารมณ์ถามความรู้สึกเขารู้สึกยังไงคิดยังไงจะเอายังไงต่อไปแนวโน้มความสัมพันธ์ดูแบบไพ่ดีค่ะแบบไพ่คือดีที่สุดเลยเพราะว่ามันจะเป็นการถามจุกจิกเป็นการถามถึงสถานการณ์ที่เราอยากรู้ได้ดีแต่ว่าถ้าอยากจะวางแผนชีวิตก็ดูแบบชาร์ตพื้นชีวิตจะดีกว่านะคะมีไพ่ soulmate ขึ้นมาหวานมองว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันยังมีอะไรบางอย่างที่คลิกซึ่งกันและกันอยู่อย่างที่บอกแหละลองเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมาลองให้มันสว่างสว่างเข้าไว้ทั้งใจของเราด้วย บางท่านในตอนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องการอะไร เหมือนงงไปหมดเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร เรายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องเปิดสวิตช์เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าใจคนรักของเราให้มากขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ขออภัยที่คลิปของชาวธาตุดินในช่วงเดือนเมษายนมาช้านะคะ จริงๆ หวานกะว่าจะทำของพฤษภาไปเลยเพราะว่ามันจะหมดเดือนแล้วเนาะแต่ว่า หลายๆคนก็ยังรออยู่นะคะ ก็เลยทำควบคู่ไปเลยละกันในส่วนของเดือนเมษายาวจนถึงเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นดูควบคู่กันได้ทั้ง 2 เดือนเลยเนาะส่วนราศีอื่นก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยทำไปนะคะ ช่วงที่ผ่านมาหวานไม่ค่อยสบาย ตอนนี้ก็ค่อยๆดีขึ้น แต่เสียงมันก็ยังติดๆดับๆอยู่อย่างที่เห็นนะคะ ก็พยายามจะพูดให้มันต่อเนื่องที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าตรงไหนติดขัดก็ย้อนฟังแล้วกันเนาะหรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองย้อนดูก็น่าจะทำให้ ง่ายมากขึ้นนะคะหมอก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเหมือนกันเนาะโอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย